เริ่มใหม่นะครับ รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับร้องไห้วันนี้นะครับ เอาใหม่นะครับผมจะเล่าให้ฟังใหม่นะครับ ผมไปอบรมนะครับได้เข้าโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับ แล้วก็เข้าไปอบรมที่วัดดอยฮางนะครับที่เชียงรายนะครับ ผมทำ เกษตรพอเพียงมาตั้งแต่ปี55นะครับ ก็ล้มลุกคลุกคลานมานะครับผมก็ว่าเอ๊ะเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มันใช้ได้จริงเหรอนะครับ ผมทำมามันก็ อย่างงั้นนะครับก็คืออยู่ได้นะครับอยู่ได้ พอไปอบรมปุ๊บ เสร็จรับใบประกาศอะไรเสร็จ ผมก็ได้รู้จักลุงไหมนะครับลุงไหม อยู่แม่จันนะครับ เป็นวิทยากรมาอบรมผมก็พูดคุยกับท่านนะครับว่า มันเป็นยังไงเศรษฐกิจพอเพียงอยากจะไปดูสวนจังนะครับ ว่าเป็นเหมือนที่ผมทำไหม ผมก็ไปดูนะครับไปดูลุงไหมขอไปดูนะครับ พอเลิกงานเสร็จ แจกใบประกาศอะไรจบปิดงานปุ๊บ ก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรครับเฉยๆนะครับ พอไป บ้านลุงไหมนะครับกลางคืนก็ไปดู เศรษฐกิจพอเพียง ว่า ลุงไหมทำก็โอเคนะ คุยกันครับลุงไหมนี่เป็นความรู้ก็เลย ฝากตัวเป็นลูกศิษย์นะครับ ลูกศิษย์นะครับว่าต่อไปผมก็จะเอาลุงไหมนี่แหละเป็นต้นแบบนะครับ คุยกันไปคุยกันมาพอลุงไหมไม่ให้กลับนะครับลุงไหมบอกว่าพรุ่งนี้ค่อยกลับเพราะมันดึกละกลางคืนเป็นห่วง ผมก็นอนกับลุงไหมนะครับคืนหนึ่ง ตื่นมาตีสี่ก็มานั่งคุยกันตั้งแต่ตีสี่ยันฟ้าสางนะครับฟ้าสางก็ ลุงไหมก็พาไปดูโคกหนองนาดู น้ำเก็บน้ำดอยนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ ก็รู้สึกตื้นตันใจนะครับว่าลุงไหมนี่เก่งตามรอยพ่อ ประสบความสำเร็จ ลุงไหมบอกว่าลุงไหมเนี่ย เพิ่งอบรมไปอบรมมาได้แค่ประมาณปี2ปีแค่นั้นแหละ โอ้มาเทียบกับผมนะครับทำมาตั้งปี55นะครับจะ10ปีมาแล้วเนี่ย ยังไม่ไปไหนเลยนะครับ ผมก็เลย คุยกันนะครับคุยกันลุงฝากตัวเป็นลูกศิษย์ว่าผมจะมาช่วยนะลุงไหมอยากได้ทำบ้านดินอะไรก็บอกนะเดี๋ยวผมจะมาช่วยทำให้ ก็ล่ำลากันเสร็จนะครับทีนี้ผมก็นั่งขับรถมานะครับ ขับรถ จะกลับมาบ้านละ ขับไปขับมานึกถึงนะครับนึกถึงทฤษฎีต่างๆระบบแอร์แวร์นะครับ ผม คิดถึงพ่อครับ <laughs> รอบนี้เป็นรอบที่5แล้ว ผมบอกไม่ถูกครับมัน ไอ อัด มันอัดขึ้นมามัน จู่ๆน้ำตามันก็ไหลครับไหลแล้วก็ร้องไห้ไปเฉยๆครับ พ่อ มันเป็นจริงนะครับมันเป็นจริง ผมเคยคิดอยู่นะครับว่าเอ๊ะไอ้คนที่ ทำตามพ่อนะครับทำตามพ่อเหมือน ลุงนินเอ่ย ที่เคยพูดไว้นะครับว่า ลุงไหมนะครับว่า ทำตามพ่อพอทำเสร็จปุ๊บมันได้ผลนะครับ ผลเหมือนที่พ่อ รัชกาลที่9นะครับท่านสอนไว้นะครับ มัน จุกขึ้นอกนะครับจุกขึ้นอกแล้วก็มันร้องไห้เลยนะครับโอ้โห ผมนี่ อยากจะ แชร์ประสบการณ์ครับประสบการณ์ให้ เพื่อนๆ ทุกคนนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับเป็นยังไง ตอนนี้ก็มีสายเข้ามานะครับผมขอ จบแค่นี้ก่อนนะครับ